หม่อมผัน วรวรรณ ณ อยุธยา หม่อมผัน วรวรรณ ณ อยุธยา เป็นหม่อมในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ หม่อมผัน วรวรรณ ณ อยุธยา เกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า เป็นธิดาของพระสุนทรธราทัต หรือเพิ่ม สวัสดิ์ ชูโต มารดาชื่อม่วง เป็นหลานของพระยาสุรเสนา สวัสดิ์ ชูโต พระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าวรวรรณากร พระยศในขณะนั้น เสด็จมาหาพระยาสุรเสนาที่บ้าน แล้วพบกับหม่อมผัน จึงเสด็จมาขอหม่อมผันจากพระยาสุรเสนาไปเป็นหม่อม หม่อมผันเป็นที่โปรดปรานมาก มีพระโอรสธิดากับพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ ดังนี้ หม่อมเจ้าสกลวรรณากร วรวรรณ หม่อมเจ้าพรพิมลพรรณ รัชนี หม่อมเจ้าวัลภากร วรวรรณ หม่อมเจ้านิตยากร วรวรรณ หม่อมเจ้าอรทิพย์ประพันธ์เทวกุล หม่อมเจ้าสิทธยากร วรวรรณ หม่อมเจ้าไตรมากร วรวรรณ หม่อมเจ้าบรรเจิด วรรณวรางค์ วรวรรณ หม่อมเจ้าสรรพางค์พิมล วรวรรณ และอุบล วรวรรณ หม่อมผันป่วยด้วยโรคมะเร็ง รักษาตัวอยู่หลายปี จนกระทั่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สิริอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พระราชทานเพลิงศพ ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก